1 2 3เริ่ม
ต้องเยอะ
35 36ถอดก่อนแล้วถอดก่อนถอดก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะ พวกเรามาทำอะไรคะ
ได้รับคำท้ามา ยอมได้ที่ไหน ใช่ไหมเฌอแตมบอกยอมไม่ได้ท้าเฌอแตมมา
แม่ไม่ได้คัน เกาไม่เป็น
ได้รับคำท้ามาจากช่อง Happy Channel นะครับ ว่า 1 นาทีเฌอแตมแม่จะใส่เสื้อให้เฌอแตมได้กี่ตัว
ค่ะสุดตรงนี้
ว่าไปยังเสียเที่ยวตุงติงติงเลย
เดี๋ยวเราจะลองดู
แล้วเราจะเล่นยังไงคะคือแม่ใส่พ่อไม่ต้อง
มา เดี๋ยวแม่กับพ่อจะแข่งกันด้วยดีกว่า
เพราะว่า
ก็คือเดี๋ยวให้แม่ใส่เฌอแตม1นาทีได้กี่ตัว
อ่ะ ให้
แล้วพ่อใส่เฌอแตม1นาทีได้กี่ตัว ดูซิว่าใครจะชนะ
ไปยิงชุบใครเริ่มก่อน
ไปชุบแขนเริ่มก่อน
หนึ่ง
พ่อชอบออกกระดาษอ่ะ ครั้งนี้พ่อก็จะออกกระดาษ เป่ายิงชุบ
เอากระดาษแพ้ เอากระดาษแพ้
แพ้จริงๆด้วยลูก
อ่ะ
ให้แม่เริ่มก่อน
เราให้โยเริ่มก่อน
แม่ให้โยเริ่มก่อน แม่ให้พ่อเริ่มก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเป็นคนเลือกเสื้อให้
แพ้
ต้องเลือกเสื้อให้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่เอาตัวเล็กๆไว้ก่อนไง
อ๋อ
ไม่ใช่เรากลัวแต่อึดอัดก็เลยแบบแม่กลัวเดี๋ยวพ่อไม่รู้ใจนางอ่ะหยิบ
ต้องมีเทคนิค
อุ้ยแล้ว
มาเฌอแตมยืน สู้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 
หนึ่งสอง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอายืมอย่ายืมวันนี้เลยเดี๋ยวล้มอ่ะ
มา
ยืมมันเปล่าไอ้ยืนพื้นดิกะ
ยืนบนพื้นลูกยืนบนพื้น
จะเกาะตุ๊กตาเพื่อ
แล้วกอดตุ๊กตาพ่อจะใส่ได้ไหมเนี่ยฮะ
แต้ม เร็วแต้มหนึ่งเริ่มนะหนึ่งสองสามเริ่ม
ไม่
ใส่สิลูก ใส่สิลูก
55 54 53
ใส่ ไม่ใส่พ่อก็แพ้สิลูก
เราจะยอมใส่กับแม่ไหมเนี่ย
ไม่ยอม
เดี๋ยวแม่มีวิธี
เดี๋ยวสิลูก เดี๋ยวสิเดี๋ยว
41 40 39 38เสร็จแล้วจ้า
ให้พ่อใส่ พี่ฟิล์มกับพี่ฟิวใส่ได้ต้องเยอะ
35 32 32 31เอาเสร็จแล้วแล้วแม่ล่ะ30 27โยพยายามสิ
ไม่ชอบ
25 24 23 22 21 20 19คุณพ่อแล้ว18
เล่นหน่อยสิลูกฮะ
17 16 15
ใส่เข้ามาเร็วลูก
ไม่ใส่ ใส่แบบนี้
ใส่แบบไหนใส่แบบนี้อ่ะ
10 9 8 7 6 5 4 3 2หมดเวลา
ใส่เสื้อก่อนใส่เสื้อก่อน หมดเวลา
ได้หนึ่งตัว
เฌอแตมให้ความร่วมมือดีมากเลยฮะ
เดี๋ยวมาดูแม่อ่ะ
จะไม่ชอบ
โอ้เฌอแตม ถอดก่อนแล้วถอดก่อนถอดก่อน ถอดก่อนโอ้ถอด
ทำไมอ่ะลูก
นั่งมาคุยกันก่อนโอ้โหแม่ใส่ให้เฌอแตมไม่รู้ตัวเลยว่าแม่ใส่อ่ะโอเคไหมเฌอแตมนั่งร้องเพลงไปคุณพ่อได้1ตัวนะคะ
พ่อได้ 1ตัวนะครับ
นะโอเคนั่งหันหลังไม่ต้องดู
เฌอแตมไม่ให้ความร่วมมือกับพ่อเลย
นั่งหันหลังนั่ง
ดูว่าเฌอแตมจะให้ความร่วมมือกับแม่ไหม
เฮ้ย ถ้าแม่2 ตัวแม่ชนะสิ
ช่องพี่ฟิล์มพี่ฟิวได้กี่ตัวนะ
เขาได้กัน9ตัว11ตัว
ได้กัน9ตัวเลยนะ
ไม่เป็นไรลูกแล้วแม่จะเตรียมมาทำไมเนี่ยต้องเป็น10ตัว
อ้าว
ไม่เป็นไร
1 2 3เริ่ม
แขนแขนแขน
แขน
กินเสียกินเสีย
สู้ๆเฌอแตมกินเสื้อแล้วเอา
เอ๊ะเหมือนแม่จ่ายค่าจ้างเลยนะ
กินแฮมเบอร์เกอร์ เฌอแตม แม่ต้องให้เงินเฌอแตมมาขัดขวางพ่อแน่เลย
ไม่เป็นไรค่ะจะเสร็จแล้วค่ะลูกเราชนะแล้วค่ะลูก อุ้ยถ้าคนแพ้ทำอะไรอ่ะ
เฌอแตมบอกแม่ขาแม่ขา อ้อนสุดฤทธิ์
ดูก็รู้ว่าใครเลี้ยงลูกเห็นไหม ค่ะลูกขา
25 24 23 22 21 20 19 18 17 16 15 14 13 12
เฮ้ยจริงอ่ะ เราก็มาแต่ชิล จริงเหรอ มือ เร็วแต้มช่วยแม่หน่อย เร็ว
อันนี้เยอะเกินไปแล้วนะรู้ไหม
11 10 9เฌอแตมบอกเยอะเกินไปแล้วนะรู้ไหม
เสร็จแล้วลูกเร็ว 4 3
5 4 3
1 6
1 6อะไร
2ไปแล้วเหรอ
หมดเวลา
เย้ชนะน่ะเก่งมากเลย เก่งมากเลยกี่ตัว
หมดเวลานะครับชนะพ่อนะครับแต่ไม่สามารถชนะ
น้องปิง
พี่ฟิล์มพี่ฟิวได้
เอามานับกันไหมว่ากี่ตัว
เฌอแตมบอกพ่อสิลูกว่าเฌอแตมแม่ให้กี่บาท
ทำไม
ฮะ
เฮ้ย11 บาท
11 บาทเหรอ
1
1 บาทโอ้โหค่าตัวถูกมากเลย
1 บาท
3
2 บาท
2 บาท ไม่จริง
รู้งี้พ่อให้มั่งดีกว่า
5 5 10 2 1 5
พ่อไม่รู้วิธีใส่เสื้อให้เฌอแตมเห็นไหม
มัน
พ่อไม่ค่อยได้ใส่เสื้อให้เฌอแตมไหนเฌอแตมลองยืนดูซิมีกี่ตัว
นิ่มนิ่ม 5 ตัว
มี5ตัวเหรอไหน
น่าจะใช่
ยืนดูซิตัวใหญ่ขนาดไหน
1 2 3
เดี๋ยวให้พ่อนับให้โอ้โห น่ารักปะล่ะ
จะทำเอง1 2 3
2
ให้ไม่เห็นมีเลยมีแต่
3
1 อัน
ไหนขอยืนยืมหู
1 2
โอ้
เอา
โห
3 มีแล้วไม่มีมือ
เอาแม่มือหายอ่ะมานับ
นับ
1นะ
2 3 4 5 6 7 8 9 10
2 เดี๋ยวสิ 2 อ่า
3
3
ไม่อยากนับ
4
4
5 ตัว
5 ตัวทั้งหมด 5ตัว
5 ตัวโอเค ไหนยืนโชว์สวยๆยืนโชว์สวยๆว่าสวยไหมลองดูสิ
คุณพ่อได้1ตัว คุณพ่อได้1อ้าวทำไมพี่หยุดน่ะ
สวยนะเดี๋ยว เราใส่อย่างนี้ออกไปเที่ยว ใส่อย่างนี้ออกไปเที่ยวกันไหม
เดี๋ยวไหม
ฮะ
คุณพ่อใส่ได้1ตัวพร้อมน้ำตาเฌอแตม
อุปบาอุปลบาอุปลบา
<laughs> สนุกดีครับเดี๋ยวเรามอบความสนุกแบบนี้ไปให้ช่อง
ได้ถอด
เด็กจิ๋วชิวเอานะครับน้องพิมพ์กับ
แคมูล
แคมูลนะครับแล้วก็ทูมาดาม
ทุมาตังคืออะไร
น้องกายน้องเกรซนะครับ
น้องเกรซ แม่ก็ฝากติดตามแม่ปูเป้คุณพ่อโยเยน้องเฌอแตมนะคะ
เธอ
ที่เพจแล้วก็ Instagram แม่ปูเป้นะ
ที่เพจเธอกับ แม่ ก็
ที่สำคัญอย่าลืม
กด Subscribe ให้เฌอแตมด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ
วันนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบายบ๊ายบายยังอ่ะบ๊ายบายแบบนึง
บายบายบา
บ๊ายบายดิ บ๊ายบาย
ย ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ